สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สิมาเล่าปัญหาของต้นธูปที่ว่าเคยเว้าสู่ฟังนะจ้าจากคลิปก่อนๆพู้นละ นี่แม่จ้า เห็นดอกธูปป่ะจ้าเนี่ยดอกธูป เนี่ย เนี่ยคือดอกธูปนะคะ ดอกต้นธูปเนี่ยค่ะ ที่อันใบยาวๆเนี่ยจ้ะ นะ แล้วก็จะมีดอก มันก็จะคล้ายธูปเลยเนาะเพื่อนๆจ้ะเนี่ยมันจะคล้ายธูปเลยนะเขาถึงได้เรียกว่าดอกธูป อันอีกการทำคลิปคนเดียว เนาะ นี่เนาะเพื่อนๆ มันก็เหมือนดอกธูปเนาะค่ะ เหมือนดอกธูปบ่จ้า คือบ่เพื่อนๆ ก็ดอกธูปดีๆนี่ละก็ต้นอันกระธูปดีๆนี่แหละเนาะเพื่อนๆเนาะธูปใหญ่น่ะนะเพื่อนๆเนาะนึกภาพออกบ่ นี่แล้วจะดูปัญหาของเขา เนี่ยจ้า เนี่ยปัญหาของเขาถ้าเขาอัน แตกดอกแตกแก่แล้วเนี่ยค่ะเนี่ยเห็นบ่เห็นบ่เพื่อนๆเห็นบ่เห็นแล้วอันปิ้วไปบ่ เนี่ยจ้ะ เนี่ย เนี่ย เต็มหมดเลยเพื่อนๆโอ้ย เนี่ยจ้ะอันนี้มันอันนี้มันแตกแล้วแต่งเอามาแต่งกันเลยเอามาจน อันมันอัน มันแตกแล้วแต่งก็เลยเอามาจุ่มน้ำไว้นี่เพื่อนๆเนี่ยจุ่มน้ำไว้จุ่มน้ำเพื่อที่ว่าให้มันเปียกเนาะเปียกแล้วมันสิบ่ได้ปลิวนะเพื่อนๆจ้ะเนี่ยมันจะเป็นขุยๆแบบนี้เลยเพื่อนๆเห็นหรือยังนี่ไง เนี่ยจ้ะมันจะเป็นขุยๆจังซี่ละเพื่อนๆปลิวไปเฮียนแต่งหมดละบ่เนี่ยเพื่อนๆจ้ะไว้ เนี่ยแหละค่ะคือปัญหาของต้นธูปนะคะที่เคยเล่าให้ฟังเนาะอ่าวันนี้ก็จะได้เห็นว่าละอองมันเป็นยังไงแล้วมันมันไปยังไงนะคะนี่จะเป็นมลพิษกับการหายใจเด้อเพื่อนๆจ๋าเนี่ย เต็มเลยจ้าเพื่อนๆบอก มีอันเดียวนี่ล่ะเดี๋ยวแต่งก็สิเอาน้ำหด เอาน้ำหดเพื่อสิบ่ให้มันปลิวเนาะจะให้มันถ้าโดนน้ำแล้วเขาก็จะปลิวลงไปข้างล่างเนาะเพื่อนๆอันมันเปียกนะแม่จ้ะต้องให้มันเปียกเนาะเพื่อนๆเนาะถ้าเกิดว่ามันบ่เปียกเนี่ยมันสิลอยไปเป็นคือปุยเมฆนี่เพื่อนๆ แต่ว่าปุยเมฆที่อัน เป็นพิษกับอัน ระบบหายใจของเราเด้อจ้าเพื่อนๆจ๋า ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาชมคลิป